สองหนึ่ง
ครับผมดรอุ๋งจากช่องเซมานาพาม่วน หนึ่งของสารของเวิร์เว็บเซมานา for you donate ตามที่นัดกันไว้ตามที่สัญญากันไว้นะครับในการที่จะเรียกว่าติวเข้มแบบไลฟ์สไตล์ กับหลักสูตร พิเศษแท็งก์ ฟังแล้วต้องสอบให้ได้นะครับ แรกสุดก็คงจะพูดถึงว่าแท้ง การเห็นชอบแท้ง นะครับ ตามข้อที่เก้า ข้อที่เก้าในส่วนของภาคผนวก B จำได้ไหมครับ ที่ภาคผนวกในส่วนของภาคผนวกของ เอ ดี อาร์ มีสองภาคผนวก A กับ B A มีหนึ่งถึงเจ็ด B มีแปดกับเก้า ในส่วนที่แปดเป็นเรื่องของผู้ปฏิบัติงานเอกสารอุปกรณ์ ในส่วนที่เก้าก็คือการสร้างการเห็นชอบรถ บทแรกที่จะติวเข้มก็คือการเห็นชอบรถครับ การเห็นชอบรถนะครับมันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกคือกลุ่มรถแท้งติดตรึงรถที่บรรทุกแท้งเคลื่อนที่ได้และในในส่วนของกลุ่มแก๊สแบตเตอรี่ ในกลุ่มนี้นะครับเขานับตั้งแต่ บรรทุกได้มากกว่า หนึ่งพัน ลิตรขึ้นไป ข้อสอบอาจจะออกเป็นหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับอันเดียวกันนะครับพี่น้องครับตัวนี้แล้วก็กลุ่มที่สองคือ แท้งคอนเทนเนอร์และแท้งประเภทอื่นนะครับแล้วก็ตลอดถึงในส่วนของ M แท้งบรรจุแก๊สแบบ เอ็ม อี จี ซี นะครับอันนี้เขานับกันเพิ่มที่ สามพัน ลิตรนะครับ สามพัน ลิตร และรถเมมูครับรถขนส่งวัตถุใน หน่วยผลิตวัตถุระเบิดเคลื่อนที่ ข้อแตกต่างระหว่างในส่วนของรถ แก๊สแบตเตอรี่กับรถในส่วนของ เอ็ม อี จี ซี นะครับต่างกันอย่างแรกก็ทรงทราบนะครับต่างกันอย่างแรกก็คือเรื่องของน้ำหนักบรรทุกนะครับอันนึงในส่วนของแบตเตอรี่ อันนี้มากกว่าพันลิตรขึ้นไปแต่ในส่วนของในกลุ่ม เอ็ม อี จี ซี อันนี้เริ่มต้นที่มากกว่า สามพัน ลิตรนะครับ ในส่วนของ แบตเตอรี่มันยึดติดตรึงนะครับแต่ของ เอ็ม จี ซี มัน ยกและเคลื่อนที่เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนที่ได้นะครับอันนี้คือความแตกต่างนั่นคือ ในส่วนของรถ คันเห็นชอบรถ นะครับก็ขอช็อตนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ในช็อตสองช็อตสาม เอาหลายๆช็อตครับวันนี้ให้ครบหลายๆบรรยากาศ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ดรอุ๋งนะครับติวเข้มกับหลักสูตรพิเศษแท้งครับขอบคุณครับ
หนึ่งสองสามครับ
ตอนนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในส่วนของ เอ่อ หนังสือในส่วนของรับรองรถนะครับว่ารถแต่ละชนิดมันก็ไม่เหมือนกันรถยางมะตอยก็ไม่เหมือนรถในส่วนของ เอทิลแอลกอฮอล์ รถเอทิลแอลกอฮอล์ก็เหมือนกับรถน้ำมัน ซึ่งไร้ความดันอยู่ใต้ความดันอุณหภูมิสูงเหมือนกับ ยางมะตอยต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของการรับรองรถนะครับนั่นคือสิ่งที่เราเรียนต่อใน เรียกว่าช็อตนี้นะครับมี เอฟ แอล รถ เอฟ แอล นะครับ รถ เอ ที รถ โอ เอ็กซ์ รถในส่วนของ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็ม เอ็กซ์ สองขีด เอ็ม เอ็กซ์ สามขีดนะครับ ว่ามันแตกต่างไง อย่างแรกนะครับ ในรถ เอฟ แอล คือรถที่มีเรียกว่าบรรทุกวัตถุอันตรายในส่วนของความเสี่ยงหลักความเสี่ยงรอง เป็นของเหลวไวไฟและก๊าซไวไฟคือ สองจุดหนึ่ง กับ สาม ครับ จะอยู่หน้าอยู่หลังคือรถ เอฟ แอล ในขณะที่รถ เอ ที ตรงกันข้ามครับ คือรถที่ขนส่งวัตถุอันตรายที่ไม่ใช่รถความมีความเสี่ยงหลักความเสี่ยงรองเป็นรถ เอ่อเรียกว่า สองจุดหนึ่ง กับ สาม คือของเหลวไฟหรือในส่วนของ เอ่อก๊าซไฟไฟ นะครับ อันนี้คือเราเรียนรู้ตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างนี้ ในขณะเดียวกันนะครับ ในรถ ส่วนของ เอฟ แอล มันต้องมีในส่วนของเรียกว่า ความปลอดภัยมากๆ เพราะว่ามันไวไฟเนาะครับเนาะมันไวไฟนะครับ มันต้องมีระบบป้องกันระเบิด มันต้องมีระบบไฟปิดไฟฉุกเฉิน มันต้องมีในส่วนของติดตั้งสายดิน มันต้องมีในส่วนของ ระบบหน่วงความเร็วคงที่ ไอ้ระบบหน่วงความเร็วคงที่นะครับ ไม่ใช่ cruise control นะ คนละอย่างนะ ไอ้ cruise control นี่คือว่าเราขับแบบสบายสบายแล้วว่า ถนนไม่มีรถ ใช้ cruise control ครับ กดไปเลย ระบบนี้เรียกว่าขัดสมาธิขับรถครับ แล้วก็ไม่เหมือนกับ เอ บี เอส ครับ เอ บี เอส คือมันเหมือนก้ามปูกับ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 อ่าไม่เหมือนกันครับ มันคือผมเข้าใจนะครับเนาะเพราะพวกเราขับรถกันอยู่ แต่เราหน่วงหน่วงความเร็วที่คือว่ามันหน่วงการหยุดครับ มันหน่วงการหยุดนะครับ นั่นคือในส่วนของระบบ safety ของรถ อ่าเรียกว่า เอฟ แอล ซึ่งในรถ เอ ที ที่บอกว่า บรรทุกอะไรก็ได้ ขอให้มีขอให้อย่าให้มีความเสี่ยงหลักความเสี่ยงรองเป็นรถ ความเอ่อในในส่วนของ เอ่อเอ่อการไฟไฟของเรือไฟ แต่จะเหมือนกันในเรื่องของระบบความไฟคือระบบความ เอ่อเริ่มหน่วง ความเร็วคงที่ ซึ่งภาษาเราคงรู้จักกันนี้คือ chock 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 control นะครับ chock ระบบเบรก chock นะครับ ตรงนี้นั่นคือสิ่งสิ่งที่เราต้องจำว่า ถ้าเขาถามข้อสอบเขาถามว่ารถคันไหนเป็น เอฟ แอล หรือ เอ ที หรือรถคันนี้ สายไฟนี้ต้องเป็น เอ ที หรือ เอฟ แอล ต้องดูที่ครับว่ามันเป็นของเหลวไฟหรือก๊าซไฟแค่นี้ครับจำแค่นี้ได้ผ่านครับ จำแค่นี้ได้ผ่านยืนยันไม่ต้องนับถือกันครับ ขอให้จำได้แค่นี้เองขอบคุณครับแล้วเราช็อตต่อไปนะครับเดี๋ยวเราเรียนรู้กัน
ครับมี
ครับ วันนี้เรามาเรียนรู้รหัสแท้งกัน รหัสแท้งนะครับ รหัสแท้งมันจะให้ข้อมูลสี่ส่วนนะครับรหัสแท้งให้ข้อมูลสี่ส่วน สี่ส่วนนะครับ ส่วนแรกส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งจะบอกว่า บรรจุอะไร ส่วนที่สองครับ ความดันครับความดันที่แทงรับได้ ส่วนที่สามครับ ช่อง เติม หรือ จ่ายสารครับ ช่องที่สี่ครับส่วนที่สี่ ส่วนที่สี่เป็นเรื่องของลิ้น หรือระบายครับ ตัวหนึ่งบรรจุอะไรใช่ไหมครับการบรรจุมันก็แบ่งออกเป็น ของแข็ง ของเหลว แก๊สครับ ผู้บรรจุสารจะต้องอ่านรหัสแท้งออกนะครับความดันคือเริ่มต้นที่ G ครับ G คือความดันปกติคือพูดง่าย แท้งนี้ รับวัตถุอันตรายที่ไม่มีความดันนะครับเริ่มต้นที่ G แต่ถ้ามันมากขึ้นมันจะเป็นตัวเลขครับสี่บาร์สิบสองบาร์ว่าไปเถอะนะครับตรงนี้ ส่วนช่องนะครับช่อง เติมสารมันจะแบ่งออกเป็น A B C D นะ A กับ B นะครับช่องอยู่ด้านล่าง ด้านล่าง นี่อันนี้ช่องนะครับ C กับ D ด้านบนครับ ต่างกันยังไงคราวนี้ A มี อุปกรณ์ปิดสองตัวเรียงกัน A นะครับ สองตัวอุปกรณ์ปิด B อุปกรณ์ปิดสามตัวเรียงกันครับ ส่วนด้านบน C จะเห็นหน้าสารแต่มีช่องนะครับเห็นหน้าสารนะ ส่วน D ช่องอยู่ด้านบนเหมือนกันแต่ ไม่มี ช่อง มองหน้าสาร อันนี้คือส่วนที่สาม ส่วนที่สี่นะครับเป็นลิ้นหรือระบายนะเป็นลิ้นหรือระบาย ลิ้นหรือระบายนะครับผมเอาหน้านี้เลยก็แล้วกันนะครับลิ้นระบายมันจะเป็น V F N H นะครับมันจะแบ่งเป็นสี่ สี่ส่วนด้วยกันสี่ส่วนย่อย V นี่คือมีระบายแต่ไม่มีกับดักเปลวไฟ F นะครับมีระบายและมีกับดักเปลวไฟ N N นะครับ N นะ N N นี้มีลิ้นนิรภัย N มีลิ้นนิรภัย นะแต่ ไม่ปิดสนิทแน่นอาจจะมีลิ้นสุญญากาศส่วน H ส่วน H นะครับ ปิดสนิทแน่น อันนี้คือความแตกต่างนะครับของในส่วนของ อ่า อ่าในส่วนของข้อมูลที่รหัสแทงบอกนะครับตัวอย่างที่จะเห็นนะครับคือ เอ่อเรียกว่าสมมุติเอ่อ P ยี่สิบสอง N F เอ่อ ยี่สิบสอง B F นะครับ B F นะ B B นะครับ B นะ N B P นี่คือแก๊สบรรจุแก๊สครับยี่สิบสองคือความดันของแทงตัวนี้รับได้ ขณะเดียวกัน B นี่ช่องจำได้ไหมครับช่องอยู่ด้านล่าง ช่องอยู่ด้านล่างมีอุปกรณ์ปิดสามตัวด้วยกันส่วน F นี่คือ ส่วน F นะครับ F นี่คือมีระบายและมี กับดักเปลวไฟ ง่ายนะครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้กันในห้องอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากครับ ครับก็คงน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายสำหรับการ สรุปติวเข้มนะครับในส่วนของ หลักสูตรพิเศษแท้ง ตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นกับ แฟนคลับผู้รับชมก็คือเรื่องของอุปกรณ์ประจำรถนะครับ จำได้ไหมครับในของพื้นฐานเราเราเน้นหนักที่อุปกรณ์ค่อนข้างมากแล้วก็สามารถที่จะ เอา เอามาออกข้อสอบได้ในส่วนของแท้งนะครับอุปกรณ์ประจำรถนะครับมีอยู่ด้วยกัน สามส่วนด้วยกันคือส่วนที่หนึ่งคืออุปกรณ์ติดรถอุปกรณ์ติดรถมีในส่วนของลิ้มล้อในส่วนของ กรวยถังดับเพลิง แล้วก็ภาชนะใส่น้ำยาล้างตาอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับส่วนติดรถส่วนติดตัวเสื้อสะท้อนแสงถุงมือนะครับซึ่งสอดคล้องในส่วนของ ภาชนะวัตถุอันตรายที่เราบรรทุกไปแล้วก็ในส่วนของ แว่นตานิรภัยแล้วก็ไฟฉายไฟฉายก็ไม่ใช่โลหะนะครับเพราะว่าป้องกันไฟฟ้าสถิตในส่วนอุปกรณ์พิเศษหรืออุปกรณ์ยกเว้นก็มีถ้าเราเอาหนึ่งไปหนึ่งคือระเบิดเอาสองไปสองคือแก๊สทุกอย่างนะครับไม่ว่า สองจุดหนึ่ง คือก๊าซไฟไฟไม่ว่า สองจุดสอง ในส่วนของไม่ไฟไฟไม่มีพิษใน สองจุดสาม ในส่วนของ มีพิษนะครับอันนี้เราไม่ต้องเอาภาชนะใส่น้ำยาล้างตาไปครับเพราะเราไม่มีโอกาสได้ใช้ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้น นะครับอันต่อมาในส่วนของอุปกรณ์พิเศษที่ต้องไปถ้าเรา สองจุดสาม ไปก๊าซพิษครับ หก จุดหนึ่ง สารพิษครับเราต้องเอาหน้ากากนิรภัยไปด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนพิเศษอีกตัวหนึ่งนี้ต้องจำมากๆครับเพราะว่าเรียกว่ามันหลายตัวไม่ว่าจะสาม สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสาม แปด เก้านะครับสามคือของเหลวไฟ สี่จุดหนึ่ง ของแข็งเหลวไฟ สี่จุดสาม สาร สารเมื่อถูกน้ำใช้การไฟไฟนะครับแล้วก็ แปดกัดกร่อนเก้าเมทัลเหล็กพวกนี้ต้องเอาพวกผู้ถังพยางนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องตาม อีกส่วนหนึ่งครับในเรื่องของการตรวจรถพื้นฐานเราก็เรียนแล้วแต่ว่าในส่วนที่ ที่ว่าเราเน้นหนักอีกทีก็คือเรื่องของการตรวจแท้งครับอะไรที่ไม่ใช่ การตรวจแท้งอันนี้ไปดูนะครับก็ตรวจแท้งก็ยกตัวอย่างเช่นบันไดนะครับบันไดปีนด้านด้านบนนะครับบันไดสารนี้จะบรรทุกในแท้งนี้ได้ไหมสารนี้จะต้องล้างแท้งก่อนไหมถึงจะเรียกว่าบรรจุได้หรือแม้แต่ว่าต้องมีถ้า คาดว่าสารที่เรามีอยู่แล้วสองช่องก็ถ้ามันมีอยู่แล้วมันดูดูว่ามันเรียกว่ามีปริยาไหมถ้ามันมีปริยาก็ต้องแยกแล้วเอาสารอื่นเข้าไปแทนนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของ หลักสูตรในส่วนของติวเข้มแท้งเดี๋ยวผมคงจะ เรียกว่านำเสนออีกเป็น อี พี สองอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจให้ดร.อุ๋มด้วยนะครับสำคัญที่สุดเหมือนที่เราคุยกันครับโฆษณาครับโฆษณาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ